เช้านี้ควายถูกกักตัวอยู่หน้าร้านน้ำค่ะทุกคน ก็มีเด็กๆนักเรียนมาขอลายเซ็นค่ะ ไม่ใช่คนดังแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมของคุณครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะเดินมาบอกรักคุณครู แล้วก็ให้คุณครูอะค่ะเซ็นลายเซ็นกำกับไว้ ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ ต่อจากนั้นนะคะควายก็เดินมาที่อาคาร 3 ขึ้นชั้น 3 ค่ะ มาเตรียมตัวสอนเด็กๆค่ะ เช้านี้ควายมีสอน 2 คาบเช้า ซึ่งหลังจากที่สอนเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการสอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยไปเลยค่ะ พอถึงเวลาหมดคาบ ก็นำส่งสมุดแล้วก็ใบงานคุณครูค่ะ ครูอ้ายสอนคาบเว้นคาบคาบ2ว่างครูอ้ายก็มานั่งตรวจสมุดให้เด็กๆค่ะ บันทึกคะแนนลงในระบบ เขียนรายละเอียดการสอนบันทึกไว้ในสมุดโน้ตกันลืมค่ะ เพราะว่าเหลือเวลาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพียงแค่ 2 สัปดาห์เต็มเท่านั้น ที่โรงเรียนครูอ้ายก็สอบปลายภาคแล้วค่ะ ต่อมาก็สอนคาบ 3 ต่อค่ะ ก็สอนเหมือนเดิม พอสอนเสร็จก็สอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยค่ะ แล้วก็นำสมุดส่งคุณครูแล้วก็ใบงานสำหรับใครที่ค้าง พอสอนเสร็จคาบบ่ายนะคะครูอ้ายก็มาจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เป็นระเบียบไว้เหมือนเดิมค่ะ จริงๆ เด็กๆก็จัดไว้บางส่วนแล้วนะคะ แต่ครูอ้ายก็มาจัดให้เป็นระเบียบอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าเด็กๆที่นี่เดินเรียน พอหมดคาบเด็กๆก็ต้องไปเรียนวิชาต่อไปค่ะครูอ้ายไม่อยากรบกวนเวลาเด็กๆ ขอแค่ให้เด็กๆ หลังจากเรียนเสร็จ ลุกขึ้นเก็บขยะเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นการช่วยคุณครูแล้วค่ะ ที่เหลือครูอ้ายจัดการเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ปิดไฟปิดห้องลงอาคารไปตึกหนึ่งกันค่ะ นี่คือสภาพครูจริงๆเลยค่ะในการมาสอนนะคะ ไม่มีกระเป๋าใบเดียวแน่นอนค่ะ กระเป๋าสะพายหลัง กระเป๋ากล้อง กระเป๋าห่อข้าว แล้วก็มีอีกหนึ่งถุงด้วยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตคุณครูในแต่ละวันค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปทำงานตึกหนึ่งกัน พอครูอ้ายลงมาที่ตึกหนึ่งนะคะ ก็มานั่งทำงานเอกสารต่อค่ะ วันนี้มีเอกสารไปราชการ 4 ฉบับด้วยกัน ครูอ้ายมีหน้าที่พิมพ์เอกสารแล้วก็นำเสนอให้ผอ.ลงนามค่ะ พอเสร็จก็นำมาสแกนเป็นไฟล์ PDF เข้าไดรฟ์ไว้ให้คุณครูโหลดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และพอทำเอกสารเสร็จก็ได้ถึงเวลากลับบ้านพอดีค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะทุกคน เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย